แจงอะไรอ่ะอันตับข้าวหมอบมาชงให้จ้ะอ๋อเขาทำมาให้อันนี้พาเข้ามาให้อตอนอยูในบ้านแล้วเมื่อคืนบ้านก็อยู่เต็ท์อยู่อยู่แก็แนเนี่ยอ๋อใส่มีแก็นท์กับบนได้จ้ะฮะได้แจนะ้ง <c oughs> ละเนอมีแก็น 哎，我我，给我一斤来，我拿一撮么呢？好。我这哎，抹抹。 บางไว้ตรอันนี้่า่ารับรับของข้าของหยาบจับไปนี่โอเคอันพอต้องกันป่ะ เออครับนั่นของทางั้นี่เนาะน่อยใครน้อยบ้านทังเจ้าบ้านนั่นเแบ้ากอดอยางงี้นี่างี่่ี่ี่เอท่หลังบ้านามถวมาเจับไปฟอกองนแก้วรุ่นกหูพนะเออลุ้กอกองมอนต้องนี่เ อย่างวัาไหนครับมาจากอันบนลงวันวิสานะครับขันนักสูงขันนักสูงบ้านใหม่ดินแดนครับอ๋อครับผมครับไฟฟ้านี่ดับมากี่วันละโอ้วันน้ำท่วมไปเลยเหรอโอ้น้ำท่วมวันดีอ๋อเขาตัดวันนั้นเลยนะถามจี่วันนี่ได้ครับเงียวอีูก็ไม่ได้ดูอะไรเลย ทีวีอะไรไม่ดูเลยไม่ได้ดูนะฟังวีทยุเออเอามียุฟังได้เหรอเจาฟังข้าวนะทังขาวำท่วมอย่างนี้อ่ะายอฟังกระจุอย่างนี้าอย่างคนี่ะัังมยูเลยอครับ